ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็มาในเกม Dead by daylight mobile Net East กันนะครับผม วันนี้ก็จะทำการจัด tier ของ killer แต่ละตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวนั้นสมควรอยู่ tier ไหนกัน ที่เอามาจัดนี้เพราะเพื่อให้ผู้เล่นใหม่นั้นจะได้รู้ว่าแต่ละตัวนั้นเก่งและโกงแค่ไหน ก่อนที่เราจะจัด tier นั้นรบกวนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยว่าการที่ผมจัด tier นั้นมันผิดอย่างนู้นหรืออย่างนี้นะครับ เรามาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับผม และที่ผมจัดนั้นก็คือความคิดส่วนตัวของตัวเองล้วนๆเลย ถ้าผิดยังไงก็กราบขอโทษด้วยนะครับผม งั้นเราไปดูภาพกันก่อนเลยนะครับผมครับผมภาพที่ผมจัดเอาไว้ก็คือเป็น tier ที่ผมเป็นคนคิดไว้เอง ก็ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึง bug ที่มันแทงหลังหนึ่งวิด้วยนะ แล้วก็หลุดจากหลังอ่ะหนึ่งวิแบบให้มันโกงขึ้นอีกนิดนึงก่อน ภาพรวมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วส่วนอีกเหตุผลว่าทำไมแต่ละตัวนั้นถึงอยู่แต่ละ tier เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม ครับตัวแรกของเรานั่นก็คือน้องลินของเรานั่นเอง ซึ่งไม่ว่าจะ patch ไหนหรือ patch อะไรเขาก็ไม่แก้สักทีนะครับ อย่างเช่นแทงหลังหนึ่งวิ แล้วก็ bug เสียงไม่ขึ้นเป็นบางครั้งเนี่ยคือแบบมันถ้าเราเล่น sur นี่เราจะเหนื่อยเป็นอย่างมากเลย แล้วถ้าใครใส่หูฟังแล้วฟังเสียงเทพๆนี่คือยังไงลินนี่ก็อยู่ระดับ เอส เอส เลยนะ มันคือมันยิ่งกว่า Nurse อีก ส่วนระดับ S ธรรมดาก็ถือว่าเก่งมากนะครับ แต่ก็แค่เก่งไม่เท่ากับลินนั่นเอง เพราะลินมันเป็นตัว bug อยู่ตอนนี้ ครับผม การที่เขาได้แค่ สอง ตัวนั้นเพราะมันเป็นตัวที่ทำให้คนล้มไวได้โคตรง่ายเลย แล้วก็ซ้ำคนกันก็ง่ายเหมือนเดิมเช่นกัน ก็คือแบบถือว่าเป็นการจบเกมไวด้วย ก็คือโอกาสตาย สี่ ก็สูงมากเลย แล้วเราก็มาถึงระดับ A กันแล้วนะครับ ก็คือตัวแรกที่ก็น่าจะเก่งสุดใน tier A ผมก็ให้ The Wraith นะเพราะด้วยเทียบว่ามัน bug แทงหลังอยู่หนึ่งวิก็ให้มันสูงหน่อย แล้วมันเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่หา sur ที่จะค่อนข้างง่ายมากเลยนะ แล้วก็การเคลื่อนที่ของเขานี่สูงมากเลย ก็คือมันไวกว่า สี่จุดหก แน่ๆถ้าเขาล่องหนอะยังไงก็ตามตูด sur ทัน ถ้าใช้ skill แบบเหมือน hit and run ก็คือตีเสร็จปุ๊บรีบเข้า phase แล้วก็ไล่ต่อเงี้ย คือมันโกงมากเลย ส่วนด็อกเตอร์นี่ก็คืออืมมันก็ถือว่าโอเคนะถ้าคนช็อตเป็นอะแต่อันนี้ที่ยังให้แบบแค่ A ธรรมดาเพราะยังไม่ได้ใส่ add-on เดี๋ยวการใส่ add-on จะพูดอีกทีก็คือรูปต่อไปนะครับ ว่าการใส่ add-on นี้ก็คือแบบตัวไหนเก่งกว่าตัวไหนไม่เก่ง ก็คือตอนนี้ด็อกเตอร์ก็ถ้าช็อตแม่นอะพับไม้ไม่ได้โดดหน้าต่างไม่ได้แน่ๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคนช็อตแบบเก่งๆอะแต่ตอนเนี้ยใน rank ก็อาจจะเจอน้อยเพราะด็อกเตอร์เก่งๆจริงก็คนเล่นยังน้อยอยู่ ส่วน The Clown นั้นก็เป็นตัวที่แบบว่าทำให้ตัวเองวิ่งไวแล้วก็ยังให้ sur ฝั่งเขาหนืดในต่างหาก ก็ทำให้แบบว่าต้องเสียไม้เยอะเสียเยอะเป็นอย่างมากเลย ถ้าเวลาเจอ The Clown พร้อมต้องพับเลยบนไม้ไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ถือเป็นตัวที่แบบว่าเก่งแต่ก็เก่งไม่มากแล้วก็ไม่ได้กากมาก แล้วก็มาถึงส่วน The Hag นะครับ The Hag ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าโซนดีมากๆเลย เป็นตัวที่โซนดีที่สุดละ ก็คือดีกว่า Trapper แน่ๆเลย ถ้าคนเล่นเป็นอ่ะก็คือ มี trap สิบ อันวาด สิบ อันอะยังไงก็โกงแน่ๆถ้าคนวาดเป็นอะนะมันเหนื่อยตรงที่แบบว่าถ้าคนแบบกดรัวๆในการ warp อะยังไงก็โดนระยะตีแน่ๆครับถ้าคนวางเป็นด้วยนะแล้วก็เรื่องตีคือจะไม่หลุดพ้นเลยนั่นก็คือแทงหลังวิเดียวก็เลยได้อยู่ระดับ A นั่นเองก็คือเก่งกว่า Trapper แต่แค่วิ่งช้ากว่าเขานิดเดียว ส่วนพวก tier B ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยจะเก่งละกันก็คือตัวข้างบนเขานี่เก่งกว่าแน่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 นอนอะก็คือใน rank นี่คือแบบข้างบนอะถ้าเราเจอยังเหนื่อยกว่าหรือถ้าเราเล่นคิวอะก็คือโอกาสที่เราเก็บสี่หรือได้ rank อะมันจะมีโอกาสสูงซะมากกว่าตัวข้างล่าง ก็คือก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงนะครับ แล้วไปดูที่ add-on แต่ละตัวเลยครับว่าแบบว่าตัวไหนมันเก่งขึ้นตัวไหนก็ยังแบบเท่าเดิมเหมือนเดิม งั้นเราไปดู add-on ที่ทำให้ฆาตกรเก่งขึ้นนะครับว่าจะอยู่ระดับ tier ไหนกันบ้าง ครับผม tier สูงสุดก็ยังเหมือนเดิมนั่นก็คือลินของเราเองใส่สีไหนแม่งก็เก่ง ยิ่งสีแดงนี่ทำให้เล่นง่ายขึ้นเลย ต่อให้เราไม่ใส่หูฟังก็เถอะ ก็คือเราจะใช้การมองเลือดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคนที่ไม่ใส่หูฟังนะ แล้วก็ add-on แดงที่มาคู่กับแว่นเลยก็คือแหวนนั่นเอง แหวนก็ทำให้ตอน fade เราจะเดินเร็วเป็นอย่างมากเลย แต่แลกกับการที่เราจะไม่เห็นรอยเท้านั่นเอง ก็เลยถึงต้องใส่แว่นเพื่อทำการมองเลือดแทนนั่นเอง ถ้าถามว่าถ้าไม่ใส่ add-on แดงอ่ะจะใส่ตัวไหนดี ก็จะเป็นพวกตัวสีเขียวก็ได้ครับ สีเขียวก็คือแบบเหมือนจะบวกพวก fade ไว fade เร็ว fade นานอ่ะ คือตัวสีเขียวนี่จะตอบโจทย์หมดเลย แต่ส่วนสีม่วงนั้นจะเป็นพวกเกี่ยวกับ fade ดังทั้ง map แล้วก็กระพริบถี่ขึ้น แล้วก็มีเพิ่มระยะการปรากฏตัวเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก แล้วก็สีม่วงอันตัวสุดท้ายนั่นก็คือเพิ่มระยะของยามากะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ fade นานมาก แต่แลกกับความเร็วก็คือลดลงไปตั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วความเร็วสะสมก็จะเพิ่มนานขึ้นอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็คือ fade นานมาก แต่แลกกับการที่เราต้อง fade เดินช้าแล้วก็ cooldown นาน ซึ่งเป็น add-on ที่แบบว่าใส่สีเขียวดีกว่า แล้วก็มาถึงกระต่ายของเรานั่นเอง กระต่ายก็จะมีขวานแดงแล้วก็ยกขวานไว แล้วก็ขวานเยอะครับ แค่นั้นแหละ มันก็เล่นเก่งขึ้นแล้ว แค่ใส่ add-on แค่ไม่กี่อย่างก็คือมันก็เก่งแล้วตัวตัวสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาถึงคิวพยาบาลสุดสวยของเรานั่นเอง ก็จะมีใส่อยู่แค่ สอง อย่างส่วนมากก็คือ blink เร็วแล้วก็ blink ไกลก็คือใส่คู่กันอยู่แล้ว แล้วก็ recharge ไวมีอยู่แค่นั้นแหละครับ บางครั้งก็อาจจะมีพวกแบบ recharge ไวสองอันเลย หรือไม่ก็จะเป็นพวกหายเหนื่อยไวประมาณเนี้ยแหละครับ แต่ส่วนมากถ้าแบบเนิร์ดเก่งๆจริงๆ ก็จะมีแค่ blink เร็ว blink ไกลแล้วก็ recharge ไวเท่านั้นเอง แล้วก็มาถึงคิวของด็อกเตอร์ของเรานั่นเอง จาก tier A ปุ๊บก็ขึ้นมา tier S เลยทำไมถึงถึงอยู่ tier S นั่นก็เพราะว่า add-on นั้นเป็น add-on ที่ค่อนข้างจะโกงเป็นอย่างมากเลย อย่างเช่นหมากรุกสีแดง แล้วก็พวกที่แบบว่าทำให้ไฟแดงจ่อหลังนี่คือทำให้แบบว่า sur นี้เล่นยากเป็นอย่างมากเลยนะ แบบด็อกเตอร์ไม่ต้องหลอกไฟเลย ก็ทำให้ sur นั้นเล่นยากเป็นอย่างมากเลย แต่ถ้าถามว่าทำไม add-on แดงของหมากรุกทำไมถึงโกง ก็คือ add-on ตัวเดียวนั้น ความสามารถเท่ากับ add-on ทั้งหมดของ The Doctor เลย ซึ่งผมก็ทำคลิปสรุปไว้แล้วนะครับว่า add-on แต่ละตัวนั้นคือทำความสามารถอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งตรงปุ่มตัว i นะครับ ว่าสอนด็อกเตอร์ไปแล้วรอบหนึ่งก็คือแบบสอนละเอียดที่สุดแล้วครับ อันนั้นคลิปนั้นอ่ะผมก็เลยให้อยู่ tier S เพราะความสามารถของด็อกเตอร์นั้นแม่งโกงเลยทันทีถ้าใส่ add-on มา แล้วเราก็มาถึงระดับ tier A กันแล้วนะครับ tier A ตัวแรกนั่นก็คือ The Clown นั่นเอง ถ้าถามว่าทำไมถึงให้ tier A ตัวแรก ๆ ก็คือเพราะว่าในตอนเนี้ยใน Dead by Daylight Mobile อ่ะมันมีด่านที่มีไม้เยอะมากๆเลย มีแค่ไม่กี่ด่านเองที่มีไม้น้อย ถ้าด่านไม้น้อยก็จะมีจุกเด็กเยอะ ซึ่งมันน่ารำคาญมากเลย ถ้าแบบว่าเหมือนใน พี ซี ถ้าสุ่ม generate ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็คือระดับ S ได้นะ แต่คือด่านมันตายตัวเป็นอย่างมากเลย ถ้าคน rank สูงเนี่ยมันจะจับจุดได้ว่าตรงไหนเป็น safe zone ที่ดีอ่ะ คือ The Clown ก็จะเหนื่อยด้วย อีกอย่างหนึ่งถ้าคนเปไม้บ่อยยังไงอ่ะตัวเนี้ยก็ได้ตีคนอื่นช้าแน่นอนเลย เพราะแม่งเป็นตัวที่แบบว่าโคตรจะแก้ทางง่ายเลย ถ้าเปไม้เก่งๆกับจุกเด็กที่เป็น safe zone ที่ดีที่สุดอะแต่ถ้าเป็นที่โล่งๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าฆ่าคนง่ายเลยเพราะด้วยความที่มี add-on นิ้วแดงอะถ้าปาใส่ตัวคนเต็มๆอะจะทำให้ sur นั้นติด No One ทำให้ตีทีเดียวล้มเลยทันที ส่วน add-on หนืดนานนั้นก็เอาไว้แบบปลาที่แบบว่าคนวนเก่งๆอ่ะมันจะทำให้ sur นั้นอ่ะฉีกยากเป็นอย่างมากเลยเพราะติดพิษนานด้วยแล้วก็หนืดช้ากว่าเดิมตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ที่ให้ tier A ก็เพราะเจอ sur ปั่นไฟไวยังไงก็ลำบากอยู่ดี แล้วก็มาถึงตัว Hillbilly นะครับ Hillbilly นั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะ ถ้าคนกดขอบจอได้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โคตรจะเก่งเลย แต่ที่ตอนแรกอ่ะให้ tier B เพราะถ้าไม่ใส่ add-on อ่ะมันจะเป็นตัวที่แบบว่าเฉยๆเป็นอย่างมากเลย แต่ถ้าพอได้ใส่ add-on ที่ที่เป็นรองเท้า สอง คู่เมื่อไหร่อ่ะความอะไรได้มาเกิดแน่ถ้าคนกดขอบจอไว้แม่นอ่ะยังไงผมก็ให้ tier S เลยนะเพราะเป็นตัวที่แบบว่าทำให้ล้มไวด้วย แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าไปหาเครื่องไปมาง่ายมากเลย แต่นี่ก็คือขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับว่าจะดึงประสิทธิภาพ Hillbilly ได้เยอะแค่ไหน ก็เลยให้อยู่ประมาณ tier A แต่ถ้าเก่งก็ tier S เลย และตอนนี้ก็มาถึงคิวของ The Wraith กันนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะ ทั้งเรื่อง add-on ที่แบบว่าใช้ได้หลายสีมากเลยเหมือนกัน แต่ถ้าที่จำเป็นจริงๆ ก็จะเป็นพวกเดินไวอย่างเงี้ยครับ เดินไวตอนเข้า phase หรือออก phase ไวอย่างเงี้ย ถือว่าเป็น add-on ที่ The Wraith ใช้ได้ดีมากเลย เพราะทั้งเข้า phase ปุ๊บแล้วเข้าใกล้ตัวคนได้ไวมาก แล้วยังออก phase ปุ๊บก็คือโอกาสได้ตีคือสูงเป็นอย่างมากเลย มันก็จะแล้วแต่ด้วยว่า killer นั้นจะเล่นสายอะไร เพราะมันมีทั้งระฆังเงียบมองออร่าคนกระทืบไวข้ามไม้ไวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นยื้อเกมอีกหน่อยหนึ่งก็คือ perk ออกจาก phase แล้วตีแล้วเป็นเลือดสาดเนี่ยคือติดสถานะหัวหมูอ่ะซึ่งจะฮิวช้าฮิวช้าเป็นอย่างมากเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะถือว่าเป็น add-on ที่ดีมากเลย ผมก็ทำคลิปรีวิว add-on ตัวนี้ไปแล้ว tier A ตัวต่อไปนั่นก็คือ The Hex ของเรานั่นเอง The Hex นั้นเป็นตัวที่แบบว่าโซนได้ดีกว่า Trapper นะเอาจริงๆอ่ะคือด้วยความที่แบบว่ามันมีกับดักตั้ง สิบ อันอ่ะแล้วถ้าการวาดนั้นอ่ะเป็นการวาดที่แบบว่าเป็นจุดตายตัวของการจูของ sur ถ้าคนเหมือนกับกดเรื่องเหมือนแล้วกด macro อ่ะกดวับรัวๆถ้า sur เหยียบปุ๊บอ่ะยังไงมันก็ได้ตีฟรีแน่ๆหนึ่งแผล แล้วการที่ใส่ add-on นั้นมันก็ทำให้แค่แบบว่าดีขึ้นมาแค่นิดเดียวเอง เพราะมันมี add-on ที่แบบว่าว่ากับดักเร็ว แล้วก็ว่ากับดักไกล และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหยียบกับดักแล้วจะไม่มีร่างปลอมขึ้นมา add-on ที่ดีมากเลยนะเพราะเซอร์บางคนก็ไม่รู้อะว่าเหยียบหรือไม่เหยียบอะแต่ถ้าเหยียบไปปุ๊บแล้วกด warp ทันทีอะยังไงก็ได้ตีฟรีแน่ๆทีหนึ่งถือเป็นตัวที่โอเคมากนะ แต่ถ้าเรื่องไล่เงี้ยก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเรื่องเฝ้าคนและโซนอะถือว่าเป็นตัวที่โคตรจะโอเคเลย แต่น้อยคนนะที่จะเล่นตัวนี้เก่งๆได้จริงๆอะแล้วเราก็มาถึง Tier A ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นคือ The Trapper นั่นเอง Trapper นั้นเป็นตัวที่แบบว่าโซนที่ค่อนข้างจะโอเค แต่สู้ตัวก่อนหน้านี้ไม่ได้ก็คือ The Hex ของเรา ถ้าถามว่าทำไมถึงใส่ add-on แล้วมันดีขึ้นก็เพราะว่ามันมีตัว trap กลางเอง แล้วก็มีดิส trap และเจ็บ ถามว่าใส่สอง combo นี้ไปปุ๊บ มันสามารถเป็น meta ได้ไหม ก็ถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าทางที่ดีสุดก็คือเอา trap เจ็บออกแล้วมาใส่เป็นกระเป๋าแทนดีกว่า เพราะคนส่วนมากอะถ้าเจ็บปุ๊บอะยังไงเขาก็ดิส trap อยู่แล้วอะดิส trap ปุ๊บอะต่อให้ตัวเราเจ็บแล้วเราดิส trap เจ็บยังไงเราก็ไม่เจ็บยังไงก็ไม่ล้มอยู่ดีอะก็เป็นจุดบอดของแก้ trap เจ็บมากเลย แล้วอย่างหนึ่งอะคนแก้ trap ส่วนมากเขาก็ไม่แก้หรอกในที่แบบอยู่ใกล้ๆอะส่วนมากเขาจะแก้แบบไกลๆ เพื่อแบบว่าไม่ให้ trap นั้นอะกลับมาหาตัวทัน ถ้าแบบดิสปุ๊บเจ็บก็ฉีกออกไปแล้วอะก็คือ trap กลับมาก็ไม่รู้จะกลับมาทำไม ในเมื่อเราก็ไม่เจอคนแล้ว แล้วถามว่าเรื่องเฝ้าเก่งไหมไม่ค่อยเก่งเท่า The Hex แต่เรื่องโซนในการจุกอะมันจะโอเคกว่าก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการปิดตายเลยถ้าเอา trap กลางเองมาต่อให้เขาดิสไปปุ๊บอะผ่านไปสัก สามสิบ วิ ยังไง trap ก็กลับมากลางเหมือนเดิมอยู่ดี ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโอเค ถ้าใส่ add-on แดงมานะครับ แล้วก็มาถึง tier B ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือพระแม่ของเรานั่นเอง หรือที่เรียกกันว่า The Plague The Plague นั้นเป็นตัวที่แบบว่าโอเคนะ แต่ด้วยความที่บอกว่ามันยังเป็น patch เก่าอยู่อะก็คือ patch ใหม่ถ้าตามของคอมอะ The Plague มันจะดีมากเลย แต่ที่ patch เก่าก็คือแบบว่าถ้าเราอ้วกไม่ถึงไม่เกินหลอด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะคือมันจะกลืนอ้วกเองอะอันนั้นคือแบบว่ามันผลเสียกับตัวเรามากเลยนะ ถ้าแบบเราอยากอ้วกแค่นิดเดียวอะแต่มันกลับไม่อ้วกมา มันคือมันน่ารำคาญมากเลยนะ อย่างหนึ่งการติดพิษนั้นก็ไม่ดูดุเท่ากับเซิร์ฟ พี ซี เลย อย่างเช่น ถ้าเราอ้วกใส่เครื่องเนี้ยมันจะหายเร็วกว่าในคอมแน่ๆ ขนาดขนาดใส่ add-on มา แต่ถ้าเป็น พี ซี นี่คือถ้ามันอ้วกใส่สิ่งของอะไรเงี้ย คือมันจะติดนานเป็นอย่างมากเลยนะ ขนาดไม่ใส่ add-on ที่แบบว่าเครื่องเปิดอ้วกนานอะถ้า The Plague ได้การ buff มาก็คืออาจจะอยู่ Tier A เลยก็ได้นะ แต่เรื่อง add-on นั้นก็คือมันจะมีแค่ที่น่าสนใจของตัวนี้นะครับ ก็มีแค่ติดพิษไวแล้วก็ถ้าติดเชื้อแล้วจะมองออร่าคน แล้วก็ถ้าปั่นไฟเสร็จจะได้อ้วกแดงฟรี อันนั้นถือว่าโอเคเลย แต่ก็รอการ buff patch หน้านะ ถ้าเขาได้ buff ปุ๊บอะก็ให้อยู่ Tier A เลย แล้วก็มาถึงคิวของเฟดดี้นะครับ เฟดดี้เป็นตัวที่แบบว่าเหมือนจะเก่งแต่ก็เก่งไม่สุด แต่เขาที่มีดีอยู่ก็คือเรื่องที่แบบว่า warp หาเครื่องได้อันนั้นถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าเรื่องความฝันอย่างเงี้ยมันจะโดนแก้ทางง่ายเลย ต่อให้ใส่ add-on ที่เกี่ยวกับบ่อเลือดหรือไม้ปลอมเข้ามา คือถ้าเจอเซอร์กดสี่อ่ะยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าอันไหนเป็นไม้ปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนหลุมก็ถือว่ามันก็หนืดดี แต่มันไม่หนืดนานเท่ากับตัวตลกอ่ะ แล้วก็เรื่องวงกว้างอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วอย่างหนึ่งถ้าคนมันตื่นอยู่แล้วไม่ได้เข้าฝันอ่ะถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวเดินดินธรรมดาเลยก็ถือว่า ผมก็เลยให้อยู่ tier B แต่ที่มียังมีดีอยู่ก็คือการ warp ไปหาเครื่องของ killer นั่นเอง ส่วน add-on ที่น่าสนใจก็มีอยู่แค่เข้าฝันต้นเกมกับเวลาเข้าฝันเงี้ยแล้วเราปั่นไฟระเบิดเพื่อให้ตัวเองตื่นอะหรือฮิวเพื่อนแตกเงี้ยมันจะลดเปอร์เซ็นต์หลอดที่โคตรจะเยอะเลย ก็มาถึงคิวของ The Legion นะครับ The Legion นั้นเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโอเคนะ แต่เรื่องการเก็บสีมันจะลำบากอยู่พอตัวเลย ก็เลยให้แค่ tier B ถ้าถามว่าถ้าร้อยถ้าขีดสูงๆ แล้วต้องการแค่หินแดงหรืออะไรเงี้ยผมก็แนะนำนะว่า Legion เป็นตัวที่ดีมากเลยแบบเราร้อยขีดปุ๊บเราก็แค่เก็บแค่เหรียญแดงใช่ไหมแบบเพื่อจะทำ top serve เงี้ย Legion ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากเลย ทั้งเรื่องการได้เหรียญตีเหรียญ skill แล้วก็เหรียญไล่ล่าเนี่ยคือมัน perfect มากเลยนะ พวกเรื่องเหรียญอะแต่ถ้าถามว่าเรื่องเก็บสี่อะเรื่องเก็บสี่มันจะเป็นตัวที่เก็บสี่ค่อนข้างยากกว่าตัวอื่นๆเลยนะ เพราะมันแบบชิ่งตีชิ่งตีอย่างเดียว แล้วถ้าเจ็บอย่างเงี้ยแล้วเราจะชิ่งอีกเงี้ยมันก็ไม่คุ้มแล้วอะเพราะมันจะทำให้มันฝั่งเซิร์ฟมันพุ่งต่อแล้วก็เหมือนแบบเราตีแค่ให้เป็นเลือดส้มอะเราตีนอนก็ไม่ได้ถ้าเรากด skill ชิ่งอะนะ แล้วส่วนเรื่อง add-on ของ Legion นั้นก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเอง นั่นก็คือทำให้ฮิวช้าใช้ skill นานแล้วก็ฆ่าไม้แตก มีอยู่แค่นั้นครับเปิด add-on ของ Legion ก็เลยให้แค่ tier B นะ แต่ถ้าเรื่องการเก็บหินในตอนร้อยขีดอะผมให้ประมาณ A เลยนะ แล้วก็มาถึง tier B ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือน้องหยอย น้องหยอยนั้นเป็นตัวที่แบบว่าตัวเดินดินที่ค่อนข้างจะโหดอยู่นะ แต่มันก็ยังแพ้พวกเรื่องจุกเด็กอยู่ดีอะเพราะหยอยมันจะชนะพวกไม้ก็จริง แต่เรื่อง map ของมือถืออะมันจุกเด็กมันเยอะกว่า แล้วคนส่วนมากชอบพกด่าน พวกแบบว่าวอร์ดวุ่นวายหรือจะเป็นพวกตอกแรมคินอะเพื่อให้ killer เสียเปรียบเพราะจุกเด็กมันเยอะมากต่อให้เรามีกั้นหน้าต่างไปมันก็ยังเหนื่อยอยู่ดี ถ้าเป็นด่านมาเยอะอย่างอย่างน้อยอะไอหยอยจะได้เปรียบ แต่ถ้าเรื่องหน้าต่างเยอะไอหยอยจะเสียเปรียบทันทีเลย ก็เลยให้อยู่แค่ tier B ก็ไม่กากเกินไปแล้วก็ไม่เก่งเกินไป แต่ถือว่าเป็นตัวที่กินไม้พอๆกับตัว The Clown เลยนะ ถ้าคนเล่นเป็นเรื่องการยกเลื่อยหลอกอะแต่ถ้าคนล้มอยู่ห้องวีเมื่อไหร่อะ The Cannibal จะอยู่ tier เอส เอส เลยนะ <laughs> เพราะเรื่องเฝ้ามันเก่งมากจริงๆ แต่ถ้าเรื่องการไล่อย่างเงี้ยก็คือจะแพ้เรื่องการจุกเด็กอย่างเดียวเลย ถ้าเรื่องไม้ก็ยังพอสูสีได้อยู่ ส่วน add-on จะมีอยู่แค่ recharge ไวแล้วก็วิ่งไวแค่นั้นเองของไอหยอยนะ เพราะ add-on ตัวอื่นนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็น่าสนใจแต่แค่ไม่เท่ากับ recharge ไวแล้วก็วิ่งไวเท่านั้นเอง แล้วก็มาถึง tier B ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ The Oni ของเรา The Oni นั้นเป็นตัวที่แบบว่าตัวเดินดินที่แบบว่าถ้าไม่ได้เลื่อนหรือไม่ได้ตีใครเนี่ยคือเป็นตัวที่กากมากเลยนะ เป็นตัวที่กากสุดเลยแบบเหมือนเราเล่น trap ไม่มี trap เลยแบบประมาณนั้นเลย เพราะมันต้องตี สอง คนต้นเกมให้ได้แบบตีคนนึงปุ๊บแล้วก็ต้องไปตีคนนึงถึงจะได้ ulti มา ส่วนน้อยอ่ะที่แบบว่า Oni จะตีคนซ้ำแบบว่าแผลแรกปุ๊บแล้วก็ตีคนนั้นต่อ มันโอกาสมันน้อยมากเลยนะ เพราะ Oni อ่ะมันแบบมันจะพึ่งพา skill ซะมากกว่า ถ้าไม่มี skill คือมันตัวที่ทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ก็เลยต้องตี สอง คนต้นเกมให้ได้ก่อนเพื่อจะได้ ulti แต่ คน rank สูงๆเนี่ยเขาก็ไม่ให้โอนิตีฟรีอยู่แล้วเขาก็เปไม้เปไม้อย่างเดียวแบบไม่สนเลยแล้วก็ให้รีบให้เพื่อนปั่นไฟให้ไวที่สุดอะเพื่อจะทำให้แบบไม่ late game อะแต่ถ้าโอนิมัน late game ขึ้นเมื่อไหร่อะและเลือดเยอะอะคือมันจะไหลเป็น snowball เป็นอย่างมากเลยนะ ulti หมดปุ๊บดูดเลือดใหม่ดูดเลือดจากแบบคนที่แบบว่าปั่นไฟอย่างเดียวแบบไม่ฮิวอะคือแบบจะยิ้มหวานมากเลย ulti จะถี่ขึ้นแล้วจะทำให้แบบไหลไหลจะทำให้เกมนั้นเล่นลำบากเป็นอย่างมากเลยที่ถามว่าทำไมถึงให้แค่ tier B ก็เพราะคน rank สูงเขาไม่ให้ตีฟรีหรอกครับเขาไปไม้กันอย่างเดียวเลยเพื่อ save เกมแล้วก็รีบปั่นไฟออกเขาไม่สนด้วยว่าเกมมันจะได้แต้มน้อยหรือหรือเยอะส่วนมากเขาก็พยายามออกเพื่อเอา win rate แล้วก็ให้ killer นั้น rank ลดอย่างเดียวส่วน add-on นั้นที่น่าสนใจก็จะมีแค่พุ่งไวแล้วก็ recharge ในการพุ่งไวแล้วก็เวลาทุบอะ ulti จะอยู่นานมีอยู่แค่นั้นครับโอนิถือเป็นตัวระดับกลางๆนะก็ไม่กากก็ไม่เก่งแต่ถ้ากากเลยก็คือตอนเดินตีแต่ถ้าเก่งก็คือตอนได้กระบองนั่นเอง แล้วก็มาถึงคิวของ tier ระดับ C แล้วนะครับนั่นก็คือหมูของเรานั่นเองหมูนั้นเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างจะกากนะเพราะด้วยความที่แบบว่าย่อมันเดินช้าเป็นอย่างมากเลยแต่ถ้าพุ่งเนี้ยคือพุ่งก็พุ่งตีไกลก็จริงแต่การถอยหลังนั้นเขาจะเสียเปรียบเป็นอย่างมากเลยเขาถอยหลังไม่ได้เขาคือพุ่งก็คือพุ่งเลยถ้าเจอ safe zone ที่แบบว่าวนได้แล้วเห็นตัวหมูอะต่อให้เขาพุ่งมาถ้าเซอร์มันรอบคอบที่แบบว่าที่จะวนตัดสินใจถูกอะคือหมูจะทำอะไรไม่ได้เลยและเรื่องกับดักนั้นถ้าถ้าเซอร์ปั่นไฟเครื่องประมาณเก้าสิบเก้าเงี้ยแล้วแบบว่าให้เพื่อนแกะหัวสักหัวสองหัวก่อนนะถ้าแกะไม่ได้จริงก็ติดเครื่องเอาก็ได้ยังไงอีกสองเครื่องเขาก็แกะได้อยู่แล้วเพราะมันใช้เวลาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวิถึงหัวจะระเบิดซึ่งมันใช้เวลานานมากจริงแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเก่งเรื่องด้านไหนในการยื้อเกมหรือจะเป็นพวกเรื่องการไล่เพราะไล่เขาก็ไม่ค่อยสุดยื้อเกมก็ยื้อเกมได้ไม่จัดจ้านอ่ะคือถ้าเหลือสามคนอย่างเงี้ยแล้วท่อมันเกิดมาแบบเราปั่นเหลือเครื่องเดียวใช่ไหมแล้วท่อมันเกิดปุ๊บต่อให้มีหัวหัวมันติดอย่างเงี้ยปุ๊บถ้าเซอร์ออกท่อได้ยังไงก็คือออกได้หัวจะไม่ระเบิดซึ่งมันแบบแย่มากเลยนะเพราะ patch ของมือถือคือ ท่อจะเกิดแบบ ถ้าเหลือสามคน เหลือเครื่องนึงยังไงท่อก็เกิดอะมันไม่เหมือน พี ซี ที่แบบว่าคนสุดท้ายจริงๆถึงจะเกิดอะอะอย่างเงี้ยคือหมูจะน่าเล่นขึ้นเยอะเลยแต่นี่ก็คือเป็นแบบเป็นเหมือนแบบยุคกุญแจแล้วก็ยุคโมริอะคือตัวหมูก็เลยแบบว่ามองว่ากากนะส่วน add-on ที่น่าสนใจจริงๆก็คือเพิ่มกับดักแล้วก็แกะนานแล้วก็ติดสถานะ ของพวกกับดักเช่นติดกับดักแล้วทำให้เซอร์ติดสถานะเวอร์วะหรือพวกแบบหมดกำลังครับคือแบบถ้าติดหัวปุ๊บจะไม่สามารถใช้ perk Die Hard หรือ Sprint Burst ได้เงี้ยก็ถือว่าเป็น add-on ที่น่าสนใจอยู่แล้วก็มาถึงคิวของสุดหล่อของเกม Dead by นะครับนั่นก็คือ The Trickster ของเรานั่นเอง The Trickster นั้นเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยเก่งมากนะหรือจะเรียกว่ากากอะไรก็ได้เพราะตัวกระต่ายอ่ะมันครองตำแหน่งเรื่องการปาอยู่แล้วอ่ะก็คือเขาปาทีเดียวแล้วเขาได้เลยแต่ส่วน The Trickster นั้นมันต้องปามีดหกดอกถึงจะเจ็บซึ่งมันใช้เวลานานเกินไปมากกว่าตัวกระต่ายนะแต่มันก็ยังมีดีอยู่ก็คือการมี ulti ของมันนั่นเอง Ulti ของมันอะถ้าแบบเรากดใช้ใช่ไหมเราสามารถปามีดได้ถี่และเร็วมากอะซึ่งมันใช้เวลาพอๆกับเหมือนปาขวานกระต่ายนะถ้ามันกด ulti แล้วปาใส่คนได้คือมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากจริงเพราะมันปาไวมากแต่เรื่องการปานั้นผมก็ให้แค่ tier C นะเพราะแบบว่ายังไม่ค่อยเห็นคนที่แบบว่าเล่น The Trickster เก่งจริงๆเลยใน rank อะคือส่วนมากก็จะโดนแบบพวกพาจุก safe zone ที่ดีอย่างเงี้ยคือแบบระยะ Trickster แบบมันจะปาช่องรูได้ใช่ไหมครับแต่ส่วนมากอะคนที่มันเก่งปุ๊บก็คือจะพาไปแบบ safe zone ที่สูง อย่างเช่นแมททึบหรืออะไรเงี้ยก็คือ Trickster ก็ทำอะไรไม่ได้ละปาก็ไม่ได้วิ่งแค่ สี่จุดสี่ วนได้ยาวกว่าตัวอื่นอีกก็คือทำให้ลำบากในเรื่องนี้นั่นเองแล้วก็เรื่องการปามีดนั้นผมก็ยังไม่ค่อยเห็นคนที่แบบปามีดแบบเก่งจริงๆเลยใน rank อ่ะมีแต่ถ้าจะแบบปาชัวร์ๆแบบเหมือนผมอย่างเงี้ยก็ต้องใส่ add-on อ่ามีดมีดกระจายอ่ะที่แบบว่าปาลงพื้นปุ๊บจะทำให้แบบติดมีดด้วยก็คือทางที่ดีที่สุดก็คือตัว Trickster อ่ะมันต้องปาลงพื้นไม่ใช่ปาตรงตัวถ้าปาตรงตัวคือ hitbox อ่ะมันเหมือนจะแคบขวาใช่ไหมครับแต่ถ้าปาขาคือขาเขาอ่ะเหมือนแบบเหมือนเป็นขาคู่อ่ะแล้วเขาซ้ายหรือขวาก็ได้เงี้ยก็คือยังไงก็โดนขาแน่ๆและการที่มีมีดแตกหักมาเงี้ยคือต่อให้ปาลงพื้นอ่ะมันกระจายแล้วถ้าไม่โดนขายังไงอย่างน้อยก็โดนไปครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือทำให้การปาเซอร์ล้มนั้นโอกาสสูงมากๆเลยที่จะทำให้คนล้มแต่นั่นแหละครับใน rank มันแทบจะไม่มีใครเล่นเลยนอกจากการแข่งขันเร่งด่วนแล้วก็พูดถึง add-on ที่น่าใช้ของ The Trickster นะครับนั่นก็คือมีดเด้งมีดแตกแล้วก็ลดการชาร์จปลาจากปกติปลาหกเล่มก็จะเหลือแค่ห้าหรือจะเป็นพวกตระกูลเก็บมีดไวก็ได้ครับเพื่อทำการเก็บมีดไวเพื่อทำการไล่เซอร์ต่อให้ง่ายขึ้นเพราะ The Trickster นั้นมันต้องใช้ skill อย่างเดียวไม่ใช่แบบว่าเพิ่งใช้กระบองเพราะมันวิ่งแค่ สี่จุดสี่ มันวิ่งช้ากว่าตัวละครบางตัวอีกทำให้เป็นเรื่องยากของการไล่ล่าของ The Trickster นั่นเองแล้วก็มาถึงคิวของน้าผีนะครับนั่นก็คือ Ghostface นั่นเอง Ghostface นั้นเป็นตัวที่แบบว่าพอๆทรงกับไมเคิลเลยแต่เรื่องความยากนั้นผมให้น้อยกว่าไมเคิลนะมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับนั่นก็คือถ้าเราดูดเขาจนจะเต็มแล้วอะแล้วเขาแล้วถ้าเขาปลด stealth เราแตกเนี่ยแล้วการ cooldown skill อะเขาต้องใช้เวลาสามสิบวิถ้าเราตีเขาทีเดียวปุ๊บแล้วเขาติดสถานะเจ็บอะ stack ที่เราดูดไว้มันจะหายทันทีเลยซึ่งมันเป็นที่แบบเรื่องที่โคตรน่าจะรำคาญมากเลย ถ้ามันเก็บ stack ได้นั้นจะเป็นตัวที่แบบเก่งนะถือว่าเก่งเลยระดับ tier A เลยแต่มันมันไม่สามารถเก็บ stack เหมือนไมเคิลได้ที่แบบไมเคิลมันสามารถดูดเก้าสิบเก้าได้แต่ Ghostface มันดูดเก้าสิบเก้าได้ก็จริงแต่ถ้าเราเผลอตีที่เราดูดไว้มันจะหายไปเลยทันทีการย่อมันก็เดินช้าพอๆกับตัวหมูเลยเดินช้ามากแต่ถ้าเรื่องการจุกอย่างเงี้ยคือ Ghostface ก็พอถือว่าได้เปรียบอยู่ถ้าเป็นแมททึบนะถ้าเป็น safe zone ก็ถือก็คือเสียเปรียบทันทีเพราะมันแค่ไม่ทิ้งรอยไฟกับไม่ทิ้งหัวใจเท่านั้นเองแต่ตัวมันก็ยังคงสูงอยู่กับเห็นผ้าปิวผิวสวัยทำให้เห็นตัวก็คือบอกแล้วถ้าเป็น safe zone ต่ำเนี่ยคือ Ghostface ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าเป็นแมททึบหรือเป็นที่จุกดีๆเงี้ย Ghostface ก็จะได้เปรียบอยู่ในการไล่ล่านะครับ ส่วน No One อ่ะมันคือโอกาสติดยากมากเลยนะถ้า เซอร์มันแบบไม่สังเกตดูดีจริงๆอ่ะ คือมันจะแบบแทบไม่ได้ติด No One เลยถ้าเจอเซอร์ระดับ rank สูงๆนะครับส่วน add-on ที่น่าสนใจของ Ghostface ก็จะมีแค่ดูดไว cooldown skill ไวแล้วก็ skill แตกแต่เห็นออร่า ก็คือ stealth เราแตกแต่เราเห็นออร่าในระยะหัวใจก็คือเราเห็นหมดเลยว่าแต่ละคนนะอยู่ตรงไหน ก็ถือว่าเป็น add-on ที่โอเคอยู่ และคนที่ครองตำแหน่งแชมป์ของ Dead by Daylight ที่น่าจะกากแล้วกันนะ นั่นก็คือไมเคิลของเรานั่นเอง ถ้าถามว่าทำไมถึงได้ tier กาก เพราะถ้าคนเล่น rank สูงๆเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้ไมเคิลดูดฟรีหรอกครับ คือเขาจะพยายามแบบเดินต่อให้ไมเคิลเดินตามเนี่ยเขาจะพยายามหาสิ่งกีดขวางอะที่แบบว่าสามารถบังหลังเราได้ แบบเราจู้อยู่เงี้ยเรา pan กล้องแบบไม่ให้เราให้สิ่งกีดขวางอะบังตัวไมเคิลอะก็คือถือว่าไมเคิลก็ดูดไม่ได้แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างนานเกินไปที่จะแบบว่าจะเป็นขั้น สาม ได้ ซึ่งมันเสียเวลามากเลย ต่อให้เราใส่ add-on ดูดไวมาเงี้ย มันก็ลำอยู่ดีอะคนปั่นนี้ปั่นไฟได้ไปหลายเครื่องแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าอันตรายสุดสำหรับไมเคิลก็คือการปั่นไฟไว เพราะ หนึ่ง เครื่องถ้าเราปั่นคนเดียวเงี้ยจะใช้เวลาประมาณ แปดสิบ วิ ส่วน สอง คนจะเหลือประมาณ สี่สิบแปด วิ ซึ่งปั่น สอง คนทีเท่ากับเหมือนแบบเหมือนแบบหายไปตั้ง สี่สิบ วิอะซึ่งมันใช้เวลาเร็วมากเลยนะ ส่วนปั่น สาม คนเนี่ยจะใช้เวลาแค่ สี่สิบสาม วิ ซึ่งมันก็ห่างกันนิดเดียวก็ให้อีกคนนึงไปปั่นอีกเครื่องใหม่ก็ได้ ก็คือเราพยายามปั่น สอง แล้วก็ปั่น หนึ่ง ดีกว่าดีกว่าปั่น สาม เลย ซึ่งมันทำให้การดำเนินเกมเดินช้าด้วย ซึ่งไมเคิลจะแพ้จุดนี้นั่นเอง แต่ถ้าเจอเซอร์ลัมแบบไม่ค่อยเก่งมากแบบไม่ค่อยเข้มเรื่องเครื่องเนี้ยไมเคิลก็ถือว่าไม่ค่อยไม่ได้อยู่ระดับ C นะก็ถือว่าอยู่ระดับ B เพราะมันเป็นตัวที่แบบว่า late game มากๆพอๆกับโอนี้เลย แต่ rank สูงเขาก็รีบปั่นไฟไวกันอยู่แล้วอะนั่นแหละครับที่ให้กากเพราะมันเป็นตัวที่เสียเวลาที่สุดแล้วในการกว่าจะไล่ใครได้สักคนหนึ่งอะมันต้องทำวิธีในการดูดก่อน ส่วน add-on ที่น่าสนใจจริงๆ ก็จะมีแค่จับแทงสีม่วงแล้วก็ดูดไว แล้วก็ขั้น สาม ถาวร แต่ก็จะใช้เวลาที่โคตรจะนานเลยกว่าจะดูดขั้น สาม เป็นถาวรได้อะคือแบบลำจัดเลยอะคือเหมือนที่ผมบอกอะถ้าเจอคนที่ไม่ยอมปั่นไฟอะคือจะสบายมากเลยนะสำหรับไมเคิลนะ แล้วก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับผม เพราะอันนี้ก็คือความคิดส่วนตัวแล้วก็ผมก็ทำคลิปนี้เต็มที่สุดๆแล้ว เพราะมันใช้เวลานานมากกับการที่จะทำอย่างนี้ได้ ก็คือขนาดเพิ่ง re-rank เนี่ย ก็คือทำคลิปนี้แล้ว แต่คือทำเสร็จก็คือถัดจากการ re-rank ไปหลายวันมากแล้ว ที่ช้าอยู่ก็พอติดเรียนด้วยแหละครับ ถ้าช้ายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็จบคลิป goodbye.